ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่ได้รับผลกระทบจากคลื่นลมแรงเหมือนกันหลังจากที่มีภาพของคาเฟ่เรือโจรสลัดถูกคลื่นซัดแล้วก็ล้มบริเวณอ่าวพัทยาเมื่อวานนี้ค่ะเพราะดีขณะที่เรือลำนี้ล่มนะคะไม่มีผู้ใช้บริการค่ะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่คาเฟ่เรือโจรสลัดที่ลอยลำกลางอ่าวพัทยากำลังล่มหลังจากถูกคลื่นซัดอย่างหนักนะคะแล้วก็มีเรือท่องเที่ยวหลายลำที่เห็นเหตุการณ์ได้เข้าไปช่วยพนักงานที่อยู่บนเรือออกมาได้อย่างปลอดภัยนี่เป็นวินาทีชีวิตที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้จริงๆค่ะเบื้องต้นสาเหตุคาดว่าปั๊มน้ำของเรืออาจจะไม่ทำงานทำให้ระบบปั๊มน้ำไม่สามารถระบายน้ำในเรือได้จึงค่อยๆจมลงในที่สุดเพราะดีนะคะวันที่เกิดเหตุมีรายงานบอกว่าไม่ได้มีการเปิดให้บริการเนื่องจากสภาพอากาศณตอนนั้นไม่เอื้ออำนวยมีคลื่นลมแรงทั้งวันตลอดเวลาและล่าสุดเช้านี้ค่ะเจ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้ากู้เรือโดยจากการสำรวจเบื้องต้นก็พบว่ายังมีน้ำทะเลซัดเข้าเรือเรือจนเรือเอียงส่วนสิ่งของเครื่องใช้ในเรือประเภทหมอนโซฟาถูกคลื่นซัดมาเกยตื้นแบบนี้ค่ะขณะที่หน่วยป้องกันภัยพิบัติทางทะเลเมืองพัทยายืนยันนะคะว่าเรือลำดังกล่าวยังไม่จมทั้งลำท้องเรือเกยอยู่กับพื้นทรายใต้ดินบริเวณดังกล่าวน้ำก็ไม่ได้ลึกด้วย
อืม ครับ
ส่วนการกู้เรือที่สำคัญจะต้องทำด้วยการสูบน้ำออกจากเรือก่อนแล้วก็คาดว่าเดี๋ยวน่าจะเสร็จภายในวันนี้ค่ะ
อืม อืมก็คือจะไม่จมไปกว่านี้แล้วเพราะข้างล่างเป็นพื้นทรายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ก็คือมันตื้นตรงนี้ไม่ได้ลึกมากบริเวณตรงนี้นะคะ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวติดตามภารกิจกันนะครับ